มันมันคนละส่วน หมายถึงว่ามันจะมีเรื่องของคำว่าบุญ อ่า เรื่องของกุศล เรื่องของบารมี เรื่องของวาสนาเนาะ อ่านะคะ มันมันแยกส่วนกันนะ บุญก็คือพวกเสบียงบุญทำทาน ทำบุญทำทานทำบุญแบบ อ่า บริจาคเนอะเพื่อนมนุษย์ พระพุทธศาสนา ทำโรงทาน มีเพื่อนมนุษย์ใครมาก็ช่วยเหลือ อันเนี้ยค่ะ มันคือบุญ บุญเนี่ยนะ อานิสงส์ ก็คือ มันจะมีเรื่องของ เอ่อเสบียงบุญอะเช่นแบบรวยมีกินมีใช้ ไม่ยากจนอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่า บุญอะมันมี โอกาสที่จะหมดได้ คือแบบสมมุติว่าชาติชาติที่แล้วทำบุญมาเยอะชาตินี้ก็เกิดมาเป็นคนรวย แล้วทีนี้เอ่อชาตินี้ทำบุญเยอะชาติหน้าเกิดเป็นคนรวยได้ แต่ถ้าถ้าเกิดเป็น เป็นคนรวยมีบุญแต่ขาดบารมี บารมีคืออะไรบารมีสิบทัศเนาะถ้าไม่รู้ก็แบบลองไปดู Google มาก็ได้นะคะบารมีสิบทัศอย่างเช่นแบบที่เราอ่านอ่านแบบไตรปิฎกนะพระพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีมาแต่ละชาติอันอันนี้เด่นทาน อันนี้เด่นศีลอันนี้เด่นสมาธิอะไรก็ว่าไปเนาะอันนี้คือเรื่องของบารมี เห็นไหมคะว่า แล้วทำไมแบบ มหาเศรษฐีหลาย ๆ คนอะ รวยเป็นพันล้านหมื่นล้านแต่ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนติดเตียง เส้นเลือดในสมองแตก อ่า สงสัยไหมว่าเขารวยมากเลยเขาทำบุญเยอะมากเลย แต่ทำไมเขาถึงแบบเอาเงินไปใช้ไม่ได้ล่ะ หรือบางทีก็เป็นไงคะ ลูกหลานทะเลาะกันชิงมรดก อ่า รวยมากเลยนะตระกูลนี้รวยมากเลยชิงมรดก แบบวางแผนฆ่ากันตาย เออ สังเกตไหม หรือบางคนที่แบบเป็นผู้นำประเทศเนาะ รวยมากบุญบุญเยอะมากแต่สุดท้าย อ่าโดนใส่ร้ายโดนคดีความโดนจับ หรือ อ่า สุดท้ายแล้ว แบบเสื่อมยศ เสื่อมลาภไม่เหลืออะไร อ่ะเนี่ยค่ะ อันเนี้ยคือแต้มบุญเขาหมด เนาะส่วนบารมีเนี่ยคือบารมีที่หวานบอกว่าบารมีสิบทัศ มันมาจากตัวไหน มันมาจากที่เราถือศีลหรือเปล่า ปฏิบัติธรรมได้เจริญสติไหม เอ่อมีสมาธิไหม อ่า พวกเนี้ยค่ะ มีความขัดใจกิเลสไหม เออพวกนี้แหละใช้บารมีที่มันจะเป็นส่วนที่ทำให้แบกรับไหว อ่า ถ้ามีบุญแต่ขาดบารมีเช่นสำล้อถูกหวย ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่เก็บเงินได้อยู่เดือนเดียว เงินหมดเกลี้ยงเลย อันเนี้ยเรียกว่า แบกรับไม่ไหว นะคะ มันจะคนละส่วนกันบารมีเนี่ยแปลว่าศักยภาพ เป็นเรื่องของจิตใจกำลังใจ มันจะมีภายนอกกับภายใน บารมีภายในเนี่ยก็คือ จากจิตเราอะที่มันมี มีกำลังส่วนสองมีเขาเรียกว่าอะไรจากการปฏิบัติธรรมที่จะมีกำลังของสติ เรื่องของสมาธินะคะ มีเซนส์ดีในการแก้ไขปัญหาชีวิตต่างๆ มีปัญญาดีในการที่จะ เวลาเลือกทางเดินของชีวิตอะไรอะมันจะไม่เสียหลักคือไม่ไปทำผิดศีลไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ไม่สร้างเวรสร้างกรรมต่อๆไป เนอะไม่ผิดพลาดเนอะแล้วก็หัวดีสมองดีปัญญาดีพวกนี้จะเป็นบารมีภายในนะคะ แล้วก็มีแรงที่จะเอ่อแล้วก็บารมีภายนอกก็คือว่าเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีเจอ เจอลูกน้องที่ทำงานให้เราดีแบบซื่อสัตย์สุจริต นะคะ ส่วนในเรื่องของแบกลาภไหวหรือเปล่าเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ว่า เวลาเราได้เงินมาแล้วอะเงินที่เราได้มาเรา มีหน้าที่การงานที่ดีหรือถูกหวย อันเนี้ยมันเป็นบุญเก่า แต่เราเอาเงินตัวเนี้ยไปทำอะไรเช่น ไปผิดศีลไปเข้าบ่อนไปดื่มเหล้า นะคะมันก็หมดนะคะหรือบารมี ไม่มีบารมีมากพอที่จะแบกรับเงินที่ได้มา มันก็แบกเรียกว่าแบกรับไม่ไหวก็ไปไหนก็ป่วยบ้าง ได้เงินมามีรูรั่วบ้างแบบญาติพี่น้องมาขอจนไม่เหลืออะไรบ้างโดนโกงบ้างเป็นหนี้เป็นสินบ้างนะคะเกิดอุบัติเหตุต้องเสียเงินบ้างอะไรพวกเนี้ยเนอะอันนี้เรียกว่าแบกรับไม่ไหว อ่ะอันนี้ก็คือแยกส่วนกันระหว่างบุญคือเรื่องของทานเรื่องเงินบารมีก็คือว่า เงินที่ได้มาคุณประคับประคองได้เปล่าหรืออาชีพการงานที่คุณทำอ่ะคุณได้เงินเยอะก็จริงแต่คุณเก็บเงินอยู่ไหม คุณไม่โดนจับได้ไหมคุณไม่เสียหลักที่จะเอ่อ โดนจับเข้าคุกได้หรือเปล่าเนาะถ้าถามว่า อาจจะบอกว่าอาชีพในเรื่องของ อ่าในพระไตรปิฎกค่ะโสเภณีในสมัยก่อนกับปัจจุบันมันไม่เหมือนกันนะ อืมคือลักษณะ เนื้อหาเนี่ย เนื้อเนื้องานเขาอะไม่เหมือนกัน เออบางทีโสเภณีเขาก็จะแบบรับทีละคนด้วยในสมัยก่อนเนาะอ่าแต่ว่าอันเนี้ยจะถามว่าถ้ามาถามเทียบ เทียบ A กับ B อันเนี้ยมันไม่จบว่าแบบอ้าวแล้วปัจจุบันเป็นอย่างนี้อดีตมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ถ้าเทียบเทียบเนื้องานตรงเนี้ยมันจะคุยกันไม่จบแต่หลักๆก็คือว่าบุญกับบาปอะมันหักลบกันไม่ได้อะค่ะกรรมดีก็ส่งผล กรรมชั่วก็ส่งผลเหมือนที่เราเคยฟังในพระไตรปิฎกว่าทำไมคนเนี้ยตอน กลางวันอ่ะเป็นเทพบุตร อ่าแต่ตอนกลางคืนอ่ะ เป็นเปรตที่โดนลงโทษเรียกว่ากรรมดำกรรมขาวนะก็คือว่าเนี่ยค่ะเขามีทั้ง มีทั้งบุญแล้วก็บาป แต้มบุญแต้มบาปมันไม่สามารถบวกลบแล้วมันหักลบกันเท่ากับศูนย์ได้ อืมสิ่งที่เขาทำบุญไป ไปอินเดียบ่อยๆไปไหว้อันนั้นก็เป็นเป็นเสบียงบุญเป็นเรื่องของการมีกินมีใช้เป็นเรื่องของบุญแต่ว่าการที่จะแบกรับเงินนั้นได้ขึ้นมา ก็เป็นเรื่องของบารมีคือการเจริญสติปัฏฐานสี่ เนาะเรื่องสติปัฏฐานสี่อย่างเช่นถามว่าทำไมในสมัยพุทธกาล เอ่อโสเภณีนางงามเมืองเนี่ยเขาบรรลุธรรมได้ คือการที่เขามาเกิดเป็นหญิงงามเมืองหรือโสเภณีเขาก็มีวิบากของเขานะอย่างเช่นว่า อ่าเคย อ่าผิดประพฤติผิดในกามมาก่อนคือผิดศีลข้อสาม ผิดศีลข้อสามสมมติก็จะแบบอ่ะเดี๋ยวก็เกิดมาเป็นเอ่อมาเกิดเป็นแบบ สาวประเภทสองบ้าง อ่า ก็คือว่าไม่ได้แบบเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ หรือมาเกิดเป็นผู้หญิงที่โดนนอกใจ หรือมาเป็น อ่า หญิงงามเมืองอะไรพวกเนี้ยเนาะ อันนี้คือว่ามันจะมี คือเกิดมาหลายภพหลายชาติ มันจะค่อยๆเบาบางลง ก็คือจะเป็นกลุ่มพวกนี้แหละ ถ้าเกิดฟังคุณแนนตอนเช้าในท่านอนก่อนหน้า คุณแนนก็มีเล่าหลายเคสที่ เอ่อ คนที่มีวิบากกรรมเกี่ยวกับเรื่องผิดศีลข้อสามนั่นแหละ ก็จะมีปัญหาเรื่องพวกนี้ อืม แล้วก็ เอ่อ มาเกิดทำไมถึงต้องเอาทำอาชีพนี้ก็เป็นวิบากกรรมเก่า มันคนละส่วนกับบุญที่สร้างณปัจจุบันนะคะ ถามว่ามันหักลบกันได้ไหม มันหักลบกันไม่ได้ แต่ถามว่า อ้าว เรา แล้วอย่างนั้นเราจะปฏิบัติธรรมไปทำไม มันคนละส่วนกันที่เขาทำบุญอ่ะ มันคือบุญ แต่การที่จะ เอ่อ เผชิญวิบากกรรม แบบมีทางออกในการแก้ไขปัญหาได้ค่ะ มันต้องมีบารมีคือเรี่ยวแรงภายใน ก็คือการเจริญสติปัฏฐานสี่ ที่เราแบบเจริญ เอ่อ เจริญภาวนากันทุกๆเช้าอ่ะ ที่แบบรู้สึกตัวไหม เดินอยู่ นั่งอยู่ นอนอยู่ คิดอยู่ เห็นกิเลสตัวเองไหม ว่าตอนเนี้ยเรากำลังคิดจะไปทำร้ายเขา ตอนเนี้ยเราหงุดหงิดกำลังจะไปว่าเขา ที่ตอนเนี้ยเราแบบ รู้สึกว่าที่เรากำลังจะทำผิดศีลข้อนี้นะ มันจะเกิดแบบความละอายและเกรงกลัวต่อบาปในจิตใจอะค่ะ อันนั้นแหละที่มันจะขัดเกลาให้จิตเราอะเป็นคนดีมีนิสัยดีขึ้น เพราะว่าอะไร มันจะไม่กล้าทำผิดศีล แล้วก็ที่มันจะมุ่งไปสู่การบรรลุพระโสดาบันนะ เออ พอแบบไม่ ไม่ผิดศีล มีหิริโอตตัปปะ แล้วก็เป็นคนที่นิสัยดีขึ้น เพราะว่าสิ่งที่เราเคยทำเบียดเบียนคนอื่นมาที่เป็นวิบากกรรมอะค่ะ เพราะว่ามันมาจิตจิตของเราที่เราอะเหมือนกับเป็นคนนิสัยไม่ดีเนาะ ไปทำร้ายทำลายคนอื่นมาในอดีต พอเรามาแก้ที่ต้นตอว่า เฮ้ย เราเริ่มเห็นแล้วนะว่าเราขี้โมโห ว่าเราแบบ ชอบเห็น เราแบบเป็นคนชอบว่าคนมากเลยอะไรอย่างเงี้ย แบบตอนนี้เออเราว่าคนน้อยลงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันไปแก้ที่ต้นเหตุไงตัว ตั้งแต่แบบมโนกรรม วจีกรรม กายกรรมพวกเนี้ย มันแก้ที่ต้นเหตุที่เราจะไปเบียดเบียนคนอื่น ดังนั้นเนี่ย มันเปลี่ยนจากการที่นิสัยไม่ดีให้นิสัยดีขึ้น เป็นการขัดใจกิเลส ขัดใจเสียงในหัวของเรา อันนั้นแหละมันคือบารมีสิบทัศที่ มันถึงจะต้องอาศัยตัวสติตัวแรกเลยที่มันจะทำให้มีบารมีตัวนี้ อืม นะคะ แล้วถามว่าวิบากกรรมเก่ามีต้องเจอไหม อย่างเช่นโดนตำรวจจับ เจอไหมเจอ แต่ถ้าเพื่อนได้แบบปฏิบัติธรรมด้วยอะค่ะ แล้วมีบารมีมากพออะ บางทีมันจะเจอ แต่ว่ามันจะสามารถหาทางออกทางรอดได้ เนาะ เหมือนกับมันจะมีเคส เคสในอดีตเคสหนึ่งอะ คุณลิชชี่จำได้ไหมที่ ศิษย์เก่าหลวงพ่อที่ตอนนั้นโดนกี่คดีนะคะ เป็นร้อยคดีอะ ใช่ไหมคะ
สองสองสามร้อยคดีเลยค่ะ
เออ แล้วเขาหลุดมาได้ยังไงคะ เขาปฏิบัติหนักใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนั้นยังไม่มีนิโรธแล้วก็ยังไม่มีอ่ายังไม่มีนิโรธแล้วก็ยังไม่มีเนสัชชีแต่ว่าตอนนั้นนะเขาเข้ามาปฏิบัติแบบเข้มข้นคือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะ เจริญสติแล้วก็เน้นในเรื่องขององค์ฌาน ตอนนั้นก็คือมีแค่สี่
อืมอืม
สี่ท่าแล้วก็ห้ากิจกรรม แล้วก็เรื่องขององค์ฌานแต่ว่าทั้งวันนะคะก็คือเขาเจริญสติทั้งวันยี่ยี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ
แล้วสุดท้ายก็หลุดทุกคดีเลย
แบบเข้มข้นแล้วก็หลุดคดีค่ะ
สองสามร้อยคดี
คือเป็นแบบอะไรก็เกิดขึ้นได้ที่
ใช่ใช่ซึ่งคนกันถึงเจออยู่แต่ว่ามันแก้ไขได้
ใช่ค่ะก็คืออย่างเช่นสมมติว่าเหมือนตอนแรกอ่ะคือไปถึงเรื่องไปถึงศาลแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่อันเนี้ยมันพอวิพอปฏิบัติแล้วบารมีมีกำลังสูงกว่าวิบากฝ่ายที่เป็นอกุศลน่ะ คืออัยการย้อนสำนวนกลับมาให้ที่ตำรวจแล้วก็ตำรวจทำสำนวนใหม่ก็คือเป็นยกฟ้องอะค่ะ ก็เลยหลุดทุกคดีเลยอะค่ะ ก็คือแบบว่า มันเป็นอะไรที่ที่คือแบบ เหมือนคิดว่าพอไปถึงศาลแล้วมันมันเป็นแบบตามหลักหลักหลักฐานที่ส่งไปตอนแรกคือยังไงก็ต้องติดคุกอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาอะมาปฏิบัติโดยตั้งใจว่าจะให้ตัวเองอะ มีจิตใจที่เข้มแข็งพอเพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่ในคุกให้ได้นะคะแต่พอปฏิบัติอย่างเรียกว่าปฏิบัติอย่างอุกฤษเลยก็คือแบบ เข้มข้นเทใจจริงๆ แล้วก็ใช้กรรมแบบสุดๆเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะค่อยๆคลี่คลายทีละ ทีละเปราะทีละเปราะแล้วก็ย้อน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 กลับคดีกลับมาสู่จุดเริ่มต้นและเปลี่ยนแปลงเส้นทางได้แบบเนี้ยค่ะ
ตอนนี้เพื่อนอยู่ที่ไหนอะคะ
อ๋อ อยู่ที่อินเดียนั่นแหละค่ะ
แล้วตอนนี้โดนจับอยู่ไหมหรือว่า ไม่โดน
โดนจับอยู่ค่ะ โดนจับอยู่ แต่ว่าก็คือรอ ยี่สิบเอ็ด วันเดี๋ยวเขาก็ปล่อย ซึ่งจริง ๆ เขาก่อนหน้าเนี้ยเขาก็บนไว้ว่า เออ เดี๋ยวกลับมาจะบวชชีพราหมณ์ อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็เห็นเขาทำบุญเขาก็ไปเหมือนแบบไปเป็นหมอนวดที่อินเดีย
อืมอืม
แต่ว่า เขาก็จะกลับมา มาถือศีลที่นี่ แต่เขาทำบุญเยอะมาก เราก็เลยสงสัยว่า เอ๊ ยังไง แต่ว่า
ทำไมมันไม่ช่วยหรออะไรเงี้ยที่สงสัยใช่ไหมเข้าใจแต่ก่อนก็เคยสงสัยอย่างนี้เหมือนกันว่าทำไมคนนี้แบบเป็นมหาเศรษฐีทำบุญเยอะมากเลยแต่สุดท้ายทำไมอายุสั้นทำไมแบบเกิดอุบัติเหตุทำไมป่วยสภาพอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ๆ
มันเป็นกรรมเก่าที่เขาจะต้องเจอแต่
อือฮึ
กรรมใหม่อ่ะมันจะทำให้มันมีทางออกได้อย่างเช่นสมมติว่าจะต้องติดอยู่แบบ อ่ะสมมติว่าติดติดอยู่สี่สิบวันใช่ปะพอมี
อืม
ถ้ามีบารมีใหม่มาเสริมอาจจะลดเหลือยี่สิบวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออย่างของ เคสที่คุณริชชี่เล่าให้ฟังอ่ะ โดนโดนคดีก็คือวิบากกรรมแหละโดนจริงๆอ่ะสองสามร้อยอ่ะแต่ว่าพอปฏิบัติธรรมเมื่อแต้มบารมีคุณสะสมให้มันสูงกว่าแต้มวิบาก
อืม
มันก็จะทำให้วิบากกรรมอะเบาบางลงคือเช่นหาทางออกได้เริ่มรู้ว่าจะแก้ไขปัญหายังไงหรือมันผ่อนหนักเป็นเบาแต่มันไม่สามารถหักลบกันได้ให้เป็นศูนย์เงี้ยค่ะ อืมแต่พูดอย่างนี้ไม่ใช่บั่นทอนจิตใจนะคือมันแยกส่วนกันหมดเลยไม่งั้นพระพุทธเจ้าก็คงไม่เจอพระเทวทัตจองล้างจองผลาญในทุกชาตินะคะ พระพุทธเจ้าก็ยังป่วยเห็นไหมก็ยังมีวิบากกรรมก็ยังโดน โสเภณีมาใส่ร้ายอ่าพระพุทธเจ้าก็ยังเจอปัญหาอยู่เลยเนอะเพราะว่าทุกอย่างก็มีเรื่องของวิบากกรรมค่ะแต่ว่าเราก็เจริญเมตตาได้ไหมเวลามีคนมาทำร้ายเราหรือเราไม่เป็นนอยกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ไหมก็ถือว่าอ่ะใช้กรรมไป เดี๋ยวกรรมหมดเดี๋ยวเราก็โชคดีแหละแล้วก็เดินหน้าสร้างเหตุปฏิบัติไปเรื่อยๆ ก็ถือว่าที่โดนจับไปก็ถือว่าเป็นการใช้กรรมไป เนี่ยค่ะเราก็จะได้ไม่ต้องไปหงุดหงิดหัวเสียกับปัญหาชีวิตที่มันเจอจิตเราก็จะไม่ตกจิตเราก็เลยจะได้ตั้งมั่น ระหว่างนี้ถ้าเกิดเพื่อนเขาแบบมีธรรมะเครื่องอยู่อยู่แล้วก็ดีอะแต่อย่างมันแนะนำว่าเวลาเราเจอปัญหาเยอะอะค่ะ ให้ใช้คำบริกรรมเนาะอย่างขับรถเนี่ยหลวงพ่อจะเน้นตลอดเลยว่า ให้บริกรรมตลอดเลยนะเพราะว่าการที่เราบริกรรมมันเป็นตัวสติแล้วมันจิตมันอยู่ในกุศลเวลาที่เราจะขับรถชนหรือเกิดอุบัติเหตุอะหนึ่งพอเรามีสติปุ๊บมันจะ มันจะหลบเลี่ยงอุบัติเหตุทันสองเมื่อจิตเป็นกุศลนะคะมันจะเป็นการจูนขึ้นพลังงานเดียวกับ พวกเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเราอยู่อะท่านก็จะมาช่วยปัดเป่าแบบ อุบัติเหตุ ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหลายคนก็แบ่งปันในบ้านแลนพุทธว่าแบบบางทีมันจะชนจะชนนะพอบริกรรมเด้งปุ๊บ เออมันหยุดรถมันหยุดเองได้หรือรถที่จะมาชนเขาหลบไปทันอะไร มันก็เจอบ่อยค่ะอืม และก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อน มีธรรมะเครื่องอยู่มีคำบริกรรมหรือเราจะไปแนะนำก็ได้ แบบบริกรรมระหว่างเนี้ยจิตเขาก็จะได้ไม่ตกไม่นอยเนอะระหว่างที่รอเวลาเนี่ยค่ะมันก็จะช่วยเสริมกุศลเสริมบารมีให้เขาด้วยนะคะ มีสติรู้สึกตัวลมหายใจค่ะคุณตู้ นะคะ ไม่แน่ใจว่าเคลียร์ไหมคะอธิบายยาวเลย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ แต่ว่าสงสัยอีกอย่างหนึ่งอะ คืออย่างบางทีอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราเห็นน่ะว่าเหมือน อะ ชาติเนี้ยเขาทำบุญเยอะ ใช่ไหมคะ สมมุติเป็นคนอื่น เรา เขาทำบุญเยอะ แต่ สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็คือ เหมือน ก็ ก็ ก็ยังแบบเหมือน ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต อา บางทีจนเรา เราเหมือนแบบ เออ เขาโดนแกล้งนู่นนั่นนู่นนี่ จนเรามีความรู้สึกเหมือนแบบ บางทีความยุติธรรมในธรรม ในโลกก็ไม่มีเนาะ คือบางทีเราก็ไม่สามารถระลึกชาติได้มั้งว่า ชาติที่แล้วเขาทำอะไรมา แล้ว แล้วทำไมชาตินี้เขาทำบุญเยอะ แต่เขาก็ยัง ยัง ยัง ยังหนีไม่พ้น อะไรประมาณเนี้ย มันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่ยุติธรรมเลยเนาะ เพราะว่าเราก็จำไม่ได้เนาะ ชาติที่แล้วเราทำอะไรมา หรือเปล่า <chuckles>
เจ้ากรรมนายเวรเขาก็จะบอกว่า อ้าวชาติที่แล้วว่าเธอทรมานฉันนะเธอฆ่าฉันตายเลยนะแล้วเธอก็แบบยังนั่งสวยๆรวยๆอยู่ แล้วเธอก็ฆ่าฉันตายไปเลยแล้วเธอก็มาเกิดใหม่แล้วเธอก็จำไม่ได้ แต่ฉันเนี่ยยังทุกข์ทรมานอยู่แล้วมันยุติธรรมกับฉันไหม อืมเจ้ากรรมนายเวรเขาก็จะพูดอย่างเงี้ยค่ะ อืม เนาะแต่ว่าสุดท้ายก็คือง่ายๆคือคำถามเนี้ยมันตอบกันไม่จบเพราะว่าอะไรจริงๆก็ ก็อย่างที่บอกอะนะมันก็จำอดีตไม่ได้อะแล้วคุณจะมาให้ฉันชดใช้กรรมอะไรฉันเกิดเป็นคนใหม่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่ามันก็เหมือนกันว่าเธอไปทำร้ายเขามาตั้งเยอะ แล้วจำไม่ได้แต่พอเจอเรื่องหนักๆเข้ามาเธอโดนจริงๆที่เราโดนบางทีบางทีวิบากกรรมมันเบาบางแล้วนะคะมันโดนน้อยกว่าที่เราเคยไปทำเขาเยอะเลยอย่างบางคนที่หวันเคยสแกนกรรมแบบ ไปฆ่าคนตายมา ตอนพอมาชาติปัจจุบันเป็นแค่อะไรป่วยไมเกรนปวดหัวซึมเศร้า เออยังไม่ได้ถึงขนาดเสียชีวิตคือชาติก่อนที่ทำอ่ะคือหนักมากที่เคยทำเจ้ากรรมนายเวร อ่ะแต่ว่าเรื่องนี้ก็นั่นแหละเหมือนเถียงไก่กับไข่ไม่จบถ้าแบบ เราไม่ได้รู้ได้เห็นด้วยตัวเองแบบระลึกชาติไม่ได้เนอะก็สุดท้ายแล้ว นะคะ ถ้าเอ่อจะจบไปเลยว่าเออถ้าเราเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมนะว่าเหมือนปัจจุบันเนี่ย เราไปด่าเขาเขาอยากจะด่าเรากลับไหมก็อยากด่า อันนี้ค่ะมันคือวิทยาศาสตร์ไง action เท่ากับ reaction กรรมเท่ากับผลของการกระทำเราไปตีหัวเขาอะเขาอยากจะตีหัวเรากลับไหมเราไปฆ่าลูกเขาเขาก็อยากจะมาฆ่าเรากลับไหม อันนี้มันก็คืออ่ะกรรมแบบปัจจุบันง่ายๆเลยคิดแบบ action เท่ากับ reaction คือทุกอย่างการกระทำมันมีผลของมันเนาะอ่ะก็คือทุกคนมีว่าของตัวเอง บางทีเราแบบ ไปเหมือนไปคาดหวังอะว่า คนนั้นเขาเป็นคนดีมากเลยนะทำไมเขาถึงป่วยทำไมเขาถึงแบบมีปัญหาชีวิตอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าเราอยากจะแบบไป บังเหมือนกับว่าไปยึดดีอะไปคาดหวังว่าทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปตามใจเราคิด อ่าตัวนี้แหละมันเป็นตัวสงสัยที่ ทำให้เวลาเราปฏิบัติธรรมอะมันเพิ่มตัวนิวรณ์ให้ตัวเป็นวิจิกิจฉาค่ะสงสัยในเรื่องของกฎแห่งกรรมเรื่องพระพุทธศาสนา เอาง่ายๆคือเฉพาะนะคือไม่มีสมาธิเนาะเวลาปฏิบัติมันจะเริ่มสงสัยแล้วอ้าวที่ฉันขนาดคนเนี้ยเขาเป็นคนดีขนาดนี้เขายังเป็นมะเร็งเลย เออแล้วที่ฉันเนี่ย ดีน้อยกว่าเขาอะ ฉันปฏิบัติธรรมมันจะได้ผลไหมเนี่ย ไงคะคิดคิดแล้วมันได้คำตอบไหม มันก็ไม่ได้คำตอบเนาะทุกอย่างคือปัจจตังคือต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะเพราะว่าเรื่องศาสนาพุทธเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ อืมก็คือง่ายๆคือ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมทุกคนมีวิบากของตัวเองค่ะแล้วก็ไม่รู้หรอกว่า ในอดีตอ่ะเออถ้าเราอาจจะยังไม่ได้มีญาณระลึกชาติเนาะ อาจจะยังไม่รู้หรอกว่าอดีตฉันเคยทำอะไรมาหรือเขาทำอะไรมาแต่ก็ตัดจบค่ะไปว่าอุเบกขาว่า สัตว์โลกสัตว์โลกคือมนุษย์ทุกคนมีมีกรรมของตัวเองเนาะ เพราะถ้าเกิดเราไปสงสัยเงี้ยบางทีมันสงสัยไม่ไม่รู้จบ สังเกตไหมว่าเห็นข่าววันนี้มีข่าวนี้มาพรุ่งนี้มีข่าวนี้มามาเรื่องข่าวการเมืองอันนี้ข่าวรบเขมรอีกอันนี้ข่าวยิงกันอีกอันนี้ข่าวเมียหลวงเมียน้อยอีกเมียหลวงลงสังหารอีกอ่ะ เป็นไง วันๆนี่ฟุ้งเลย เครียดเลย เพราะว่า มัวแต่แบบ ที่เราสงสัยเนี่ยเราเกิดจากอะไร อ๋อ เพราะว่าเราอะคาดหวังอยากจะให้แบบ คนทำดีได้ดีเนาะ แล้วมันมีอีกอันนึงว่าตัวศรัทธาพละของเราเนี่ย อาจจะยังไม่ได้มั่นคงพอในเรื่องของแรงกล้าพอในเรื่องของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยที่สอนให้เราถือศีลห้าเป็นคนดีแล้วกฎแห่งกรรมมันมีอยู่จริง ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นมีอยู่จริง เราอาจจะยังไม่ได้เชื่อเต็มร้อย อ่า เราก็ลองดูว่าเฮ้ยมันมีตัวสงสัยขึ้นมานะ ตัววิจิกิจฉาขึ้นมานะ ตัวนิวรณ์ตัวไหนขึ้นมานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราลองดูว่าเวลาเรามีอารมณ์ความรู้สึกแบบ มันไม่แฟร์ มันไม่ยุติธรรม คนนั้นทำไมเป็นคนดีแล้วไม่ได้ดีอ่ะ ลองดูว่า เออ เราคิดอะไรอยู่ เราคาดหวังอะไรตรงนี้ไหม เออ เราขนาดอารมณ์เราอย่างที่หวานบอกคุณหวานอะ หงุดหงิดตัวเองบังคับได้ไหมคะ บังคับไม่ได้เลยเนี่ย เออ เราอะไรอะไรกับกรรมและบุญบารมีคนอื่น เราก็ไปไปกะเกณฑ์เขาไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเรา อันนี้ค่ะ ให้เป็นการฝึกให้เห็นเห็นโลกตามความเป็นจริง เพราะว่าหลวงพ่อบอกว่าพระพุทธพระพุทธศาสนาเนี่ย ไม่ได้สอนว่าเกิดมาแล้วชีวิตจะต้องโรยด้วยกลีบกุหลาบ คือ ปฏิบัติธรรมแล้ว คุณจะชีวิตดีดี ห้ามมีปัญหาห้ามป่วยห้ามตายห้ามแก่ห้ามเจ็บ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น พระพุทธเจ้าสอนว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติ แต่พระพุทธศาสนาสอนให้เรามีสติแล้วก็มีปัญญาเข้าใจโลกตามความเป็นจริงว่า ปัญหามีแต่ให้เราเป็นหัวใจนักต่อสู้คือ จิตเราอ่ะมันมีเรี่ยวแรงพอไหมที่จะไม่ตก เป็นเหยื่อของความเครียดเสียงในหัวความกังวล ความโลภะความโทสะความคาดหวังต่างๆความหงุดหงิดหัวเสียต่างๆกับปัญหาที่เราเจอเข้ามา อันเนี้ยเราจะสามารถปล่อยวางได้ไหม เราจะสามารถเดินต่อได้ไหมแบบแก้ปัญหาได้แบบจิตใจมีความหนักแน่นเข้มแข็งได้ไหม อันเนี้ยค่ะมันเป็นเรื่องของหัวใจนักต่อสู้เรื่องของจิตใจที่เข้มแข็งมีฉันทะในการก้าวข้ามความเครียดความกังวลกิเลส ของเรา แหละเนี่ยมันเป็นตัวเนี่ยที่พระพุทธเจ้าเน้นแต่ว่าจะไม่ได้เน้นว่า ปฏิบัติธรรมแล้วชีวิตคุณห้ามมีปัญหาห้ามป่วยพระพุทธเจ้าก็ยังป่วยยังแก่ ยังมีปัญหาอยู่เลยเหมือนกันเนาะแต่ว่าพระพุทธองค์ไม่จิตจิตพระพุทธองค์ไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่า ท่านแบบมีปัญญาไงแล้วท่านก็แบบอุเบกขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
โอเคเข้าใจแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะสาธุค่ะวิธีมองง่ายๆเนอะอย่างหวานเราจะชอบสำรวจจิตตัวเองว่ามีความผิดปกติหรือเปล่าผิดปกติในที่นี้ไม่ได้แปลว่าสุขภาพจิตไม่ดีนะแปลว่าจิตมันรู้สึกหงอยหงอยนอยนอยซึมซึมกังวล ซึมเศร้าท้อแท้ท้อถอยหมดอะไรแต่อยากไม่อยากจะปฏิบัติธรรมหงุดหงิดลูกเบื่อ งาน อะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้แหละที่หวานจะคอยดูจิตตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้ฉัน ผิดปกติอะไรอยู่หรือเปล่าทำไมจิตมันดูไม่มีพลังเลย มันหงอยๆซึมๆนอยๆเบื่อๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหงุดหงิดหัวเสียอะไรเงี้ยเราลองดูอ๋อบางทีเราอาจแต่ก่อนเราอาจจะมองว่าก็มันมีข่าวเนี่ยเต็มไปหมดเลยมันมันเครียดมันเรื่องของประเทศชาติเลยนะมันเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยให้มองกลับสู่จิตใจตัวเองว่าเฮ้ยฉันฟังเรื่องเนี้ยทุกคนก็ฟังเหมือนกันนะแต่ทำไมคนนี้เขานิ่งทำไมคนนี้ไม่ยินดียินร้ายหรือทำไมคนนี้ร้องห่มร้องไห้คือไม่ได้ให้ไปเปรียบเทียบกับเขาแต่ว่าให้มาดูว่าแล้วฉันล่ะรู้สึกยังไงแล้วฉันจะตั้งจิตถูกวางจิตเป็นยังไงให้จิตจิตใจมีความหนักแน่นและเข้มแข็งและไม่หวั่นไหวมันก็คือเป็นตัวสตินั่นแหละค่ะที่ตัวตั้งมั่นนั่นแหละที่เราบริกรรมมีสติรู้สึกตัวลมหายใจจิตมันจะมีความหนักแน่นแล้วเวลาได้ยินอะไรมากระทบหูเราพวกเนี้ยเออเราก็จะพอเราพอมาไม่ไม่หวั่นไหวปุ๊บเราจะเริ่มเห็นว่าอ๋อมันก็เป็นเช่นนั้นแหละสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเนี่ยค่ะมันก็จะตัดความกังวลไปได้เยอะเลยนะคะแบบเวลามีเรื่องราวอะไรเข้ามาแบบผ่านหูผ่านตาเราสาธุค่ะคุณตู้
ขอบคุณค่ะ